กันดั้มเป็น cartoon ที่มีแฟนหลายกลุ่ม ทั้งอนุรักษ์นิยมจักรวาลเส้นเวลาหลัก UC หรือวัยรุ่นบอยแบนด์จาก After Colony จากภาค Gundam Wing แม้กระทั่งหนุ่มเบียวเป็นกันดั้มจากภาค Gundam Double O
セスナ、応答しろ、セスナ。
ガンダムだ。
なんだって。
俺がガンダムだ。
何言ってんだ。
ในวันนี้ผมจะมาพูดถึง 10 อันดับฉากน่าจดจำในความคิดเห็นของผม คนเดียว ย้ำอีกทีคนเดียว เพราะ 10 อันดับนี้มันมาจากฉากที่ผมเคยดูนะครับ ถ้าสงสัยว่าทำไมไม่เอ่ยถึงบางเรื่อง คิดได้2แง่ก็คือ 1. ผมยังไม่เคยดู 2. ผมเกลียดจนไม่อยากจะนับพวกมันด้วยซ้ำ ชี้แจงนะครับ ว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้อินกันดั้มมาตั้งแต่ยังเล็ก แต่มาเริ่มอินตอนช่วงที่ผมเล่นเกมในปี 2014 หรือก็คือเกม SDGO เกมกันดั้มที่ดีที่สุดสำหรับผมในช่วงม.ต้น ช่วงที่ผมเริ่มมาดูกันดั้มจริงจังก็คือช่วงปวช โดยเริ่มดูตั้งแต่ภาคแรกเลยครับทำให้ซีรีส์หลังๆผมพลาดไปเยอะเลย ณ ปัจจุบันที่ผมมาทำคลิปนี้ก็เหมือนเป็นการทบทวนความทรงจำในอดีตของผมเมื่อเกือบ 10 ปีก่อน เอาเป็นว่าเกริ่นมาเยอะแล้ว ไปเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับที่ 10 พระเอกสุดมึนกับนางเอกสุดหลอน แค่เห็นชื่อหัวข้อก็คงรู้แล้วใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าไม่รู้ผมจะมาบอกให้ มันเป็นภาคที่คนไทยน่าจะดูเยอะที่สุด เพราะโด่งดังในช่วงยุค 90 หรือมันเอามาฉายใหม่ในช่วงยุค 2000 อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่เอาเป็นว่าคำตอบก็คือ Mobile Suit Gundam Wing ที่ฉายในปี 1995 พูดจากใจจริงภาคนี้เป็นภาคที่ผมเกลียดมาก ถึงแม้ว่าแฟนคลับกันดั้มส่วนใหญ่จะมาเริ่มดูกันดั้มก็เพราะเรื่องนี้แหละ ด้วยความที่ผมเป็นแฟน UC มาเห็นพล็อตกันดั้มแนวนี้ที่เป็นบอยแบนด์มารู้สึกขัดใจอย่างบอกไม่ถูก ถึงแม้ผมจะพูดว่าผมเกลียดภาคนี้มากก็ตาม แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันห่วยแตกหรอกนะ คือหุ่นในภาคนี้แม่งโคตรเท่ จำได้แม่นว่าผมเล่น SDGO แล้วใช้ Heavy Arm กับ Sandrock เล่นโคตรมัน ก็คือตัวละครมันโกงดีอะ ส่วนถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยชอบเรื่องนี้ จุดที่ทำให้ผมไม่ชอบก็คือ ผมรำคาญบทของอีพระเอกฮีโร่ยุย วัยรุ่นใส่เสื้อกล้ามที่ชอบกดระเบิดหุ่นตัวเองเล่น กับบทยาซึเนเระสุดเบียวแห่งยุค ใจหนึ่งก็ชอบแหละที่มันตลกดี แต่ว่าบทมันโคตรพ่อโคตรแม่ คือรำคาญมากอ่ะอีนางเอกเรื่องนี้คือแบบ ชื่อผมยังจำไม่ได้เลยอ่ะ คือบทมันน่าหมั่นไส้ นี่หล่อนจะสายเอ็มอะไรขนาดนั้นวะ พวกชอบถูกทำร้ายหรือไง มาโซคิสเหรอ ยกตัวอย่างซีนที่เบียวที่สุดคือ คงเป็นซีนพระเอกเดินผ่านข้างหูและพูดว่าฉันจะฆ่าเธอ และนางเอกมันก็สวนว่า มาฆ่ากูสิ ตอนดูผมแบบ อะไรของพวกมึงเนี่ย และไม่ได้มีแค่ซีนเดียวนะ หลายช็อตเลยแหละ ที่ผมรู้สึก cringe เนี่ยพอมองย้อนดูกลับไปมันก็คงดูตลกดีนะ ในยุคนั้นน่ะ ไว้ผมมาดูภาคนี้อีกรอบนึง ในอนาคตผมอาจจะมาทำคลิปพูดถึงก็ได้ แต่จะพูดในทางที่ดีหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้
ひどい。
สุดสวยมีแฟนยังครับ
อันดับที่ 9 ชาน่ะ ไม่เคยทรยศใครในชีวิตมาก่อนเลยนะ จะบอกให้ มาจากภาคมูบิสุดกันดั้มในปี 1979 หรือที่เรียกติดปากกันว่ากันดั้ม 0079 ที่เป็นภาคแรกของซีรีส์แฟรนไชส์นี้ ผมขอเล่าประวัติชากันคร่าวๆนิดนึง เขามีชื่อเต็มว่าชาอัสนาเบิลเป็นตัวละครที่ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้นำของกลุ่มซีออนที่เก่งกาจอันดับต้นๆและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว คือมีผมสีทอง และหน้ากากสีขาว เครื่องแบบสีแดงดำตัดกับสีเหลืองทอง และมีสีขาวปนนิดๆ โดยชานั้นมีโมบิสูทคู่ใจก็คือ MS06S Saku 2 Commander Type มีฉายาว่าดาวหางสีแดง ผู้มาแรง3เท่า ไอประโยคที่ว่าเขานั้นไม่เคยทรยศใครมาก่อนในชีวิต นั้นน่าจะตอแหลทั้งสิ้น
So you really have betrayed us, Char.
Not so. I've never betrayed anyone in my entire life. Ever!
<laughs> Hey, Garma, do you read me? Birth. Blame. What? <laughs>
แกหลอกฉันช้า แกหลอกฉัน
Is that Char?
เพราะหากคุณคิดว่าโมบิสูทเหลี่ยมแล้ว ผมว่ามันยังเหลี่ยมไม่เท่าชาเลยนะ เขานั้นยอมทรยศทุกคนเพื่อบรรลุเป้าหมายที่เขาวางเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นการปลอมตัวเป็นหนุ่มผมทองที่อยู่ในองค์กรเอลโก้ โดยณเวลานั้นได้เหลี่ยมว่าตัวเองชื่อควาโทรบาจิน่า
か？今の私はクワトロバジーナ大尉だ。それ以上でもそれ以下でも。
ซึ่งมันตลกตรงตอนที่ผมดู Zeta Gundam ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่คือตัวละครชาจนกระทั่งมาเฉลยในกลางเรื่องมันเป็นอะไรที่ทำให้ผมเริ่มชอบกันดั้มแบบจริงๆจังๆสักทียิ่งความเท่ในการขับหุ่นสีทองชื่อ MSN 00100 ฮาคุชิกิแม้ความเทพและความดุดันจะขาดหายไปบ้างแต่แลกมาด้วยความเป็นอาจารย์สุขุมมาดแมนพึ่งพาได้มันเป็นอะไรที่แบบดูมีการพัฒนาของตัวละครเยอะที่สุดในแฟรนไชส์นี้ในความคิดของผมนะจนกระทั่งมีภาค Mobile Suit Gundam Char Counter Attack ในปี 1988 การพัฒนาตัวละครที่ปูมาในภาคเก่าเหมือนจะโละทิ้งและกลับไปเป็นผีบ้าเหมือนภาคแรกเหมือนเดิมคือมันน่าเสียดายมากแต่นั่นก็คือทางเลือกของผู้แต่งนะผมก็ทำอะไรไม่ได้ส่วนในภาค Origin ผมยังไม่ได้ดูเต็มๆนะจากที่ไปหาข้อมูลมาความเหลี่ยมจริงๆก็คือเฉลยว่าแท้จริงแล้วชาอาร์สนาเบิลไม่ใช่ชื่อจริงแต่มันเป็นชื่อของเพื่อนสนิทที่ดันหน้าคล้ายกันที่อดีตโดนชาตัวปลอมหลอกให้เป็นตัวตายตัวแทนได้ทำให้เขายืมหรือผู้ที่ถูกก็คือขโมยชื่อชาอาร์สนาเบิลมาใช้สวมรอยนั่นเองโดยชื่อแท้จริงแรกเริ่มของเขาก็คือคาสวาลเลมเดกุลอันดับที่ 8 การต่อตัวกันของ Double Zeta Gundam จากภาค Mobile Suit Gundam Double Zeta ปี 1986 โดยเจ้าหุ่นตัวนี้ก็คือมีรหัสเต็มๆว่า FSZ-010 Double Zeta Gundam เป็น Mobile Suit ที่ขับโดยเด็กหนุ่มหัวดื้อที่มีนามว่าจูโดอาชิตะต้องพูดกันก่อนว่าในสมัยนั้นมันไม่ได้มีหุ่นยนต์รวมร่างมากมายเหมือนสมัยนี้และในภาคก่อนหน้าอย่างหุ่นเซต้าก็เป็นเพียงการแปลงร่างจากหุ่นรบเป็นยานรบส่วนเจ้า Double Zeta Gundam จะเป็นยาน core fighter รู้สึกจะเป็น3ลำรวมกันเป็นหนึ่งเดียวซึ่งในยุคนั้นถือว่าใหม่หรือว้าวมากส่วนงานภาพด้านแอนิเมชันก็ถือว่าเทพโคตรๆเทพกว่ายุคนี้หลายขุมที่เป็น CGI อะนะมันเข้าใจได้แหละลดต้นทุนในการสร้างเพราะงานวาดด้วยมือนั้นใช้เวลานานทั้งทรัพยากรคนและค่าจ้างบาบามันเยอะ อันดับที่ 7 คามิลนี่ชื่อผู้หญิงเหรอวะ หัวข้อนี้มาจากซีรีส์ภาค Mobile Suit Zeta Gundam ที่ฉายในปี 1985 เริ่มมาจากเหตุการณ์ที่คามิลได้ไปเดินผ่านค่ายทหารของพวกทีท่าน ซึ่งทีท่านคือหน่วยงานสหพันธ์ที่ถูกสร้างมาเพื่อกำจัดพวกซีออนที่ยังเหลือรอดจากสงคราม1ปี ประเด็นมันอยู่ที่ว่ามีหนึ่งในตัวละครที่ชื่อว่าเจลิตเมซ่าได้ยินผู้หญิงคนหนึ่งเรียกชื่อพระเอกที่มีชื่อเรียกว่าคามิล ซึ่งเขาคิดว่านั่นมันเหมือนกับชื่อผู้หญิงเลยนะ พอคามิลได้ยินแบบนั้นก็ทำให้เขาโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ
Thought I heard a girl's name. But that kid looks like a boy. But that kid looks like a boy. But that kid looks like a boy. But that boy.
และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการล่มสลายขององค์กรทีทาน หลังจากนั้นก็ตามด้วยสงครามระหว่างเอลโกและนีโอซีออนสืบต่อไป คุณลองคิดดูถ้าหากว่าเจลิตไม่ได้พูดประโยคโง่แบบนี้ออกไป คามิลอาจจะไม่ได้ขับ Mobile Suit Gundam Mark II และ Zeta Gundam ด้วยซ้ำ คำพูดคนเดียวเสี่ยวทั้งกาแล็กซี่เลย
カミーユ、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 カミーユ。
カミーユが男の名前でなんで悪いんだ。
อันดับที่ 6 คามิลเป็นอะไรวะ จากภาค Zeta Gundam เช่นกัน หลายคนที่ไม่เคยดูกันดั้มอาจจะไม่ได้รู้ประวัติตัวละครเก่าๆยุคแรกมากนะ อาจจะรู้จักแค่ชา อามูโร และไบโนอา ส่วนตัวละครคามิลเป็นเด็กมีปัญหาคนหนึ่งที่เหมือนจะเป็นออทิสติก หรือมีอาการทางจิตเล็กน้อย ไม่สิอาจจะมากเลยล่ะ ถ้าเราดูกันตลอดนะ ด้วยความที่พ่อแม่ของเขาเป็นคนเข้มงวดและจอมบงการ ยิ่งตอนโดนบอกชื่อคามิลนี่เหมือนชื่อของผู้หญิงเลยนะ ยิ่งทำให้เขาเสียสติพอบ้าขับหุ่นยนต์และเหยียบคนเป็นว่าเล่น มิหนำซ้ำยังหัวเราะ และบอกว่าพวกแกเนี่ยแม่งโคตรน่าสมเพชเลยว่ะ
そこかい、逃がさない。 <laughs> ざまないぜ。
ส่วนจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผมชอบเรื่องนี้มากขึ้นก็คือ ระหว่างทางคามิลโดนทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจ รวมไปถึงเหตุการณ์ที่เขาไปหลงรักศัตรูและสูญเสียคนที่รักในเวลาอันสั้น ทำให้ระยะเวลาหลังเขาเริ่มเป็นบ้ามากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งในสุดท้าย แม้ว่าทุกอย่างจะดูจบลงด้วยดี เหมือนจะปลอดภัย แต่สติของเขากลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นี่เลยเป็นจุดที่ทำให้ผมหลงรักเรื่องนี้ เพราะมาตรงกันข้ามกับตัวละครอามูโร่ เรที่ก็สูญเสียคนรักไปเหมือนกัน แต่ตัวอามูโร่สามารถคุมสติตัวเองไว้ได้ แต่ทว่าตอนจบของฉบับรีเมคเรื่อง Zeta Gundam New Translation ผมไม่ขอนับและกัน มันเป็นเรื่องราวที่ทำแบบมักง่ายไปหน่อย มันทำลายต้นฉบับทำไมก็ไม่รู้ ผมเลยไม่อยากจะนับมันแล้วกัน ข้ามไปเลยถ้าใครอยากจะดูเรื่องนี้ ที่เป็นแบบมูฟวี่อ่ะข้ามไปเลย
彗星かな。いや、違う。違うな。彗星はもっとバーって動く。暑苦しいな、ここ。
It on me.
Get this man to a hospital, now!
What?
อันดับที่ 5 จูโดสู้คนนะ จากภาคโมบิสูท ดับเบิล Zeta Gundam ภาคนี้เป็นภาคที่หลายคนไม่เคยดู หรืออาจจะไม่นับมันอยู่ในสารระบบของจักรวาล UC ด้วยซ้ำ เพราะมีเนื้อหาที่ไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับตัวละครชาร์ อัสนาเบิ้ลเลย ถึงจะมีโผล่มาบ้างในซีนเพลงเปิดก็เถอะ ที่ในเนื้อเพลงจะบอกเราว่าที่ดูอยู่ตอนนี้น่ะ มันไม่ใช่อนิเมะหรอกนะ อนิเมะจะไน เหตุผลที่ผมชอบและหลงรักตัวละครนี้ก็คือนิสัยเขา เป็นคนที่รักน้องและมีอะไรคล้ายกับตัวตนผมในชีวิตจริงนะ เป็นคนที่ไม่ยอมคนถ้าเห็นว่าสิ่งนั้นไม่ยุติธรรม สรุปคือใครจะมาต่อยมั่วๆ ผมหลบและสวนนะ ซึ่งผิดกับตัวละครภาคก่อนๆที่ยืนโง่ๆให้ตัวละครอื่นต่อยหน้าเฉยเลย ทั้งที่มันหลบได้ เนื้อหาหลักของภาคนี้อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากมาย แต่สิ่งที่ผมชอบของตัวละคร คือมันมีความแน่วแน่ ขี้เล่น รักเด็ก ที่ไม่ใช่เชิงชู้สาวเปโดอ่ะ อีกอย่างชุดพี่แกโดนใจผมมากๆ ในอนาคตผมอยากคอสเพลย์ตัวละครนี้มากเลย อยากทำชุดอ่ะ สีแดงดำสีเหลืองอ่อน เฟี้ยวดี นอกจากนี้แล้วภาคนี้ดูเหมือนว่าจะมีพล็อตแนวโรแมนติกอยู่บ้างนิดนึง แต่มัน feel โดนตัวร้ายแอบชอบอะนะ เพราะตัวร้ายอย่างฮามานคาน คุณแม่สุดดุจากภาคก่อนๆกลับมาหลงรักตัวละครเด็กอย่างโงโหไม่ขึ้นเฉยเลย คือฮามานมารักแบบแทบจะถวายตัวให้เลยอะในยุคนั้นมันถือว่าแปลกมากเลยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งคู่ยังเป็นศัตรูกันอยู่นะ โดยในเรื่องในภาค Double Zeta Gundam นั้น ครึ่งแรกจะค่อนข้างปัญญาอ่อนเบาสมองหน่อยนึงเอาจริงๆก็ไม่หน่อยอะ
失望したぞ、ジュドアーシお前がその
แต่พอเริ่มเข้าเรื่องโคตรสนุกเลยนะ
だと。
ถึงแม้ว่าในตอนนั้นผมจะดำน้ำดูแบบซับภาษาอังกฤษก็เถอะ ช่วงนั้นกำลังฝึกภาษาอยู่พอดี แต่ว่าตัวอนิเมะพูดภาษาญี่ปุ่นนะ ส่วนภาคไทยลืมไปได้เลย แค่ซับไทยแม่งยังไม่มีคนทำเลย คิดเอา และก็มีแฟนซับคนหนึ่งพยายามทำ แต่ในที่สุดไม่มีคนดูก็ล้มเลิกไป ส่วนบรรพาคที่ถูกลืม แต่กลับเป็นซีรีส์กันดั้มที่ผมชอบที่สุดซะอย่างนั้น ได้ไงวะ
そのガキ待ちんな。
いいよ、甘ったれるな。そっちこそ。あんたって。
待て。
何さ。
モビルスーツの整備がそんなに簡単に終わるわけないだろう。こんなことではいつまでたっても敵を倒せんぞ。
あんたに言われる筋合いはないだろう。
吹き上がるな。
ジュノ、やめなさい。
อันดับที่ 4 อามูโร่ไม่เคยโดนพ่อตบ จากภาคโมบิสูทกันดั้มในปี 1979 เช่นเคย หลายคนที่ไม่ได้ตามหรือตามยังไงก็ต้องเคยได้ยิน ชื่อเสียงเรียงนามของคนที่ชื่อว่าเทพหยิก หรือในอีกชื่อหนึ่งก็คืออามูโร่ เรย์นักขับโมบิสูทกันดั้ม RX-78-2 ปีศาจขาวแห่งกองกำลังสหพันธ์นั่นเอง ในยุคแรกเริ่มของกันดั้มนั้น มันจะไม่ได้เวอร์วังเหมือนสมัยปัจจุบัน มันจะมีเรื่องราวที่ค่อนข้างติดดิน และมีดราม่าปัญญา มันจะมีเรื่องราวที่ค่อนข้างติดดิน และมีดราม่าปัญหาครอบครัว การใช้ความรุนแรงกับเด็กและสตรี เอาจริงๆก็ทุกวัยนั่นแหละ แต่ตัวละครเด็กจะโดนตบบ่อยเป็นพิเศษเท่านั้นเอง จุดที่ทำให้ผมชอบก็คือภาคไทยของเรื่องนี้ คือมันเป็นซีนที่คุยกันจริงจังมาก แต่แม่งออกมาโคตรตลก
อามูโร่เร็วๆเข้า
จะออกไปลาดตระเวนเพื่อเรียกศัตรูมาหาทำไมล่ะครับ
ว่าไงนะ
อามูโร่ไม่ไหวแล้วค่ะ เขาบอกว่าไม่อยากสู้
ว่าไงนะ
ครับครับ
อามูโร่ ทำไมนายถึงไม่ไปปฏิบัติหน้าที่ของตัวเอง
คุณไบรท์ต่อสู้ไปเพื่ออะไรเหรอครับ
ตอนนี้ฉันไม่ว่างคุยเรื่องปรัชญาพันนั้นหรอกนะ
ถ้าอยากให้กันดั้มออกไปขนาดนั้น คุณก็ขับมันออกไปเองเลยสิ
ว่าไงนะ ถ้าขับได้ฉันขับแล้ว มันถึงก็ให้นายมาบอกฉันหรอก
ตบผมเหรอ
คุณไบรท์
ตบแล้วผิดตรงไหนล่ะ ฉันไม่สนนายละ
ผมเป็นคนไร้ค่าถึงขนาดนั้นเชียวเหรอครับ
ว่ากันว่าซีนตบเนี่ยมีเบื้องหลังปั่นๆด้วยนะ อารมณ์ประมาณว่านักพากย์อามูโรเรอย่างคุณโทรุฟุรุยะนั้นพากย์ได้ไม่ถึงอารมณ์เอาเสียเลย ผู้สร้างอย่างคุณโทมิโนะจึงเดินเข้าไปหาเขาและทำการต่อยคุณโทรุเข้าไปหนึ่งหมัดที่กลางอก แต่คุณโทรุกลับทำหน้าหยิ่งผยอง และพูดว่าคุณต่อยผมทำไม หลังจากนั้นโทมิโนะจึงซัดหน้าจนทำให้ฟันของเขาหลุด คุณโทรุจึงร้องระทมและพูดว่าครั้งที่สองแล้วนะครับ ขนาดตาแก่ที่บ้านผมยังไม่เคยตบผมเลยนะครับ โทมิโนะก็สวนเลยว่าเห็นไหมล่ะถ้านายพยายามก็ทำได้นี่หว่าจึงทำให้การพากย์ดูเข้าถึงอารมณ์กว่าที่อ่านก่อนหน้านั่นเองซึ่งเรื่องราวตรงนี้ถูกเล่าในมังงะเรื่องเหล่าผู้สร้างกันดั้มนั่นเองแต่สิ่งนี้รู้สึกว่าจะเป็นมุกตลกในมังงะเพียงเท่านั้น ถ้าเป็นเรื่องจริงคงบ้าไปแล้วนอกจากนี้มันยังมีข่าวลือหรือเรื่องจริงอันนี้เราก็ไม่ทราบ เขาบอกว่าเหตุผลที่คุณโทมิโนะแต่งเนื้อหากันดั้มในเชิงชอบใช้ความรุนแรงแบบนี้ก็เพราะว่าเขาอยากสะท้อนภาพในชีวิตจริงของเขาในอดีตตัวเองซึ่งเขานั้นไม่ค่อยถูกกับพ่อเสียเท่าไหร่ตัวละครที่เป็นพ่อไปในเรื่องกันดั้มส่วนใหญ่จึงเป็นคนที่ไม่ค่อยเอาไหนเลยสักคนซีนโดนพ่อตบอันนี้จึงเหมือนจะเป็นการประชดประชันของพี่แกที่เคยได้ดีและมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะโดนพ่อตบนั่นเอง อันดับที่ 3 การเปิดตัว Shining Gundam ซีนนี้มาจากภาค Mobile Suit Fighter G Gundam ที่ฉายในปี 1994 สำหรับภาคนี้ถ้าใครไม่รู้จักคงจะไม่แปลกนัก เพราะความกาวของภาคนี้ทำให้แฟนกันดั้มบางส่วนส่ายหน้าหนีกันเลยทีเดียว เพราะนี่น่าจะเป็นภาคแรกที่ทำนอกเหนือจากจักรวาล UC และเป็นการฉีกขนบธรรมเนียมขึ้นมาใหม่ เพราะจะมีความตลกและเบาสมองมากขึ้น
นี่ ถามหน่อยสิ เคยเห็นผู้ชายคนนี้บ้างไหม
ไม่ครับ
บอกมานะ ในพวกแกมีใครเคยเห็นผู้ชายคนนี้บ้างไหม ว่ายังไงเล่า
อะไรกันเนี่ย
รู้จักผู้ชายคนนี้หรือเปล่า
ไม่รู้จัก ไม่รู้ ฉันไม่รู้จักหมอนี่หรอก ฉันไม่รู้จัก
งั้นเหรอ
ในตอนนั้นหนังหรือซีรีส์กำลังภายในจากประเทศจีนกำลังมาแรงนั่นทำให้ cartoon ดราก้อนบอลออกมาเป็นแนวนั้นนั่นเองด้วยเหตุผลนั่นเองเรื่องนี้จึงไม่พลาดที่จะจับกระแสศิลปะการต่อสู้ขึ้นมาเขาจึงทำให้กันดั้มกลายเป็นนักสู้หรือตัวแทนของแต่ละประเทศซึ่งประเทศญี่ปุ่นจะถูกขับโดยโดม่อน ครัช
โดม่อน ครัช สัญชาติเนโอเจแปนเป็นนักท่องเที่ยวงั้นเหรอ
โดยหุ่นที่เขาขับจะมีชื่อว่า Shining Gundam คือซีนเปิดตัวเจ้าหุ่นตัวนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ตอนผมดูครั้งแรกแม่งโคตรว้าวเลยคือมันให้ feel แบบหุ่นเซนไตกำลังประกอบร่างเลย มันโผล่ออกมาจากดอกบัวและมียานรบด้านหลังที่บินมาเสียบกลางหลังเป็นอะไรที่โคตรขบวนการเซนไตแต่มันเท่ชะมัดที่แตกต่างออกไปคือมันจะมีชุดรัดรูปที่จับการเคลื่อนไหวของคนบังคับซึ่งให้อารมณ์คล้ายกับ VR ในยุคปัจจุบันที่เรายังไปไม่ถึงแต่ไม่มีอะไรมาสวมหัวให้หนักหัวนะส่วนดนตรีประกอบแม่งโคตรมันถ้าเทียบกับดนตรีประกอบก็อดกันดั้มแล้วเพลงนี้ดีกว่าหลายขุม
เฮ้ย
ที่พีคไปกว่านั้นคือหุ่นยนต์กันดั้มภาคนี้มันมีท่าไม้ตายด้วย
เฮ้ย
ท่านั้นชื่อว่า Shining Finger
ถ้าแกมีขาสีเงินแล้วก็ ฉันก็มีนิ้วสีทอง ท่าพิฆาต Shining Finger กฎกติกาสากลของกันดั้มไฟข้อที่2
ห้ามโจมตี ห้องนักบิน
หรือแม้แต่ร่างทองมันก็มี ส่วนถ้าใครเคยเล่นเกม SDGO เนี่ย น่าจะเคยคุ้นหูคุ้นตากันดี พูดแล้วคิดถึงสมัย 10 ปีก่อนเลย ตอนเล่นอยู่ในร้านเกมนะ อันดับ 2 บุรพาไร้พ่ายคืออะไร ถ้าคุณเป็นโอตาคุและไม่รู้จักบุรพาไร้พ่าย คุณยังไม่เข้าถึงความเบียวขั้นสุด เพราะงั้นวันนี้ผมจะมาแถลงไขให้คุณ บุรพาไร้พ่ายคืออะไร คือสายลมแห่งราชัน พัดพาสิ่งใหม่ ทำลายได้แม้สวรรค์ ดูนั่นสิ ท้องฟ้าทางทิศบุรพากำลังลุกไหม้เป็นสีแดงฉาน ผมละโคตรชอบในความเบียวเลย คือในตอนแรกๆ เปิดมาผมค่อนข้างเกลียดเรื่องนี้เลย เพราะมาฉีกจากกันดั้มยุคแรกที่ผมชอบมาก มันมาเบียวหนังจีนกำลังภายในอะไรก็ไม่รู้ แต่พอได้ดูแบบภาคไทย ผมโคตรรักเลย อาจจะพูดได้ว่านี่เป็นภาคที่ผมชอบที่สุด รองจากภาค Double Zeta Gundam หรือก็คือภาคที่คนมองข้ามเยอะที่สุด เหตุผลที่ผมให้เรื่องนี้เป็นรองเพียงแค่เรื่องนั้น ก็เพราะว่าเนื้อเรื่องนี่แหละ ในภายนอกอาจจะดูปัญญาอ่อนไปบ้าง ที่มีหุ่นยนต์บ้าบอเป็นกังหันลม หรือแม้กระทั่ง Mermaid Gundam แต่จุดที่ผมชอบคือจุดหักมุมของตัวละครมาสเตอร์เอเชียหรือก็คืออาจารย์และศัตรูของพระเอกนั่นเอง ทว่าเหตุผลแท้จริงแล้วอาจารย์ยอมเป็นคนร้ายเพื่อจะหยุดการต่อสู้ของสงครามบ้าๆนี่ โดยไม่ได้บอกลูกศิษย์ตัวเอง ในซีรีส์ทั้งคู่ตะโกนประโยคสุดเบียวนี้ มันจึงเป็นซีรีส์กินใจผมมากๆ ยิ่งโดยเฉพาะดนตรีประกอบที่บิวอารมณ์ ยิ่งฟินน้ำตาแตกเลย ภาคไทยทำถึงจริงๆ ต้องชมเลย เสียดายตอนนี้หาดูลำบาก ในแอปที่มีก็ลูกผีลูกคนมั้ง เพราะใน LINE TV มันปิดไปแล้ว หรือออกไปนานแล้วผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เอาเป็นว่าใครยังไม่เคยดูภาคนี้ ผมโคตรแนะนำเลย ไปหาดูกัน ไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าคุณไม่ได้คาดหวังอะไรจริงจังอะนะ
สวยจังเลยนะ
ครับ สวยมากเลยครับ
ถ้าอย่างนั้น วิชาบุรพาไร้พ่ายคือ
วิชาบุรพาไร้พ่ายคือ สายลมแห่งราชัน
พัดพา
สิ่งใหม่ ทำลายได้แม้สวรรค์
ทำลายได้แม้สวรรค์
ดูนั่นสิ
ดูนั่นสิ
ท้องฟ้าทางบุรพากำลังลุกไหม้เป็นสีแดงฉาน
ท้องฟ้าทางบุรพากำลังลุกไหม้เป็นสีแดง
และอันดับที่ 1 ได้แก่ จูโดเจอคามิลฉากนี้เป็นซีนที่มาจากโมบิสุกันดั้มดับเบิลเซตาที่ฉายในปี 1986 เป็นซีนที่ไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ในเรื่องนี้มันจะบิวอารมณ์ว่าคามิลเป็น Newtype ที่เก่งที่สุดอันดับต้นๆในยุคนั้น แต่ทว่าหลังจากเขาเจอศึกหนักในการรบคามิลจึงกลายเป็นบ้า นี่คือผลกระทบจากสงครามที่ผู้ผลิตอนิเมะในญี่ปุ่นกำลังบอกสารถึงเราว่าสงครามมักไม่มีผู้ชนะหรือผู้แพ้ มีแต่คนบริสุทธิ์เท่านั้นที่สูญเสีย ใครคิดว่ากันดั้มเป็น cartoon เด็กนี่ลืมไปได้เลย การเจอกันของจูโดและคามิลที่ดูเหมือนจะธรรมดา แต่ในมุมมองคนที่รักใน cartoon กันดั้มภาคเซตาและดับเบิลเซตาของผม ผมรู้สึกดีมาก ที่ได้เห็นตัวละครจูโดที่มันก็ relate กับผมเหมือนกันนะ ช่างเป็นอะไรที่จบดีมากสำหรับตัวละครคามิล เพราะหลังจากนั้นคามิลก็เริ่มมีอาการเหมือนคนปกติมากขึ้น เรียกได้ว่าเป็นตอนจบที่ happy ending สำหรับตัวละครหลักของภาคกันดั้มเลยแหละ สิ่งที่ผมรักที่สุดในซีนนี้คงจะเป็นดนตรีประกอบอีกแล้ว คือมันทั้งสวยงามและโหยหวน มันผสมทั้งความเศร้าและความงดงามได้อย่างกลมกล่อม บรรยายไม่ถูก เอาเป็นว่าไปหาฟังกันเองแล้วกัน ชื่อดนตรีประกอบคือ Conclusion
ニュータイプのカミーユ美談。
そうよ。あの人だよ。カミーユ。
ก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปจัดอันดับเนื้อหา สิ่งที่ไม่ใช่อนิเมะหรืออนิเมะจะไดถ้าใครชอบคอนเทนต์กันดั้มแบบนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้ครับผม หรือแชร์ฉากที่คุณชอบเข้ามาก็ได้ เพราะผมก็ยังไม่ได้ดูครบทุกภาคเหมือนกัน ไม่ค่อยมีเวลาแล้ววัยทำงาน ถ้าใครอยากสนับสนุนผมตอนนี้สามารถ donate เข้ามาได้ แต่ผมไม่มีอะไรให้นอกจากการทำคลิปให้พวกคุณดูนะ อาจจะช้าหน่อยเพราะมีหลายช่อง แต่ก็ทำตลอดเรื่อยๆ จะลงช่องไหนก่อนแค่นั้นเอง เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนเวลาพวกคุณหรือเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ผมคอจดอขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
常識というメガネで僕たちの世界は覗けやしないのさ。夢を忘れた古い地球人よ。アニメじゃない。